ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีได้ประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดจันทบุรี พร้อมลงพื้นที่สอดส่องโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่อำเภอแหลมสิงห์ พันตำรวจเอกประทีปเจริญการผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ เก้า เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดจันทบุรี กทจ.จันทบุรีครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี เพื่อติดตามการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคัดเลือกแผนงานโครงการที่จะสอดส่องในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะกรรมการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ซึ่งที่ประชุมนั้นได้รายงานความคืบหน้าตามมติที่ประชุมก่อนหน้า รวมถึงการติดตามแผนงานโครงการที่สอดส่องเพื่อประโยชน์แก่ประชาชน และมีการพิจารณาแนวทางสอดส่องแผนงานใหม่ในปีหน้าอย่างรัดกุม ส่วนในช่วงบ่ายค่ะทางคณะกรรมการได้ลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการก่อสร้างจุดชมวิวบริเวณทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งสี่เก้า ตอนพลิ้วแหลมสิงห์รวมถึงท่าเรือแบบเบ็ดเสร็จแหลมสิงห์ซึ่งยังไม่ได้ใช้ประโยชน์และมีอาคารทรุดโทรมผู้ตรวจราชการขอให้คณะกรรมการเร่งติดตามและประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อใช้ประโยชน์จากท่าเรือดังกล่าวพร้อมกับเน้นย้ำการสอดส่องแผนงานให้เป็นไปอย่างสุจริตป้องกันการกระทำผิดกฎหมายและสร้างประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน โดยการประชุมและลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะสะท้อนถึงความตั้งใจของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดจันทบุรีในการตรวจสอบโครงการต่างๆเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนค่ะ